สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพี่แว่น พาเจ๊ง โอเค ทำเองเอฟเฟกเอง ก็ EP นี้นะฮะ จะไม่เปิดเยอะ จะไม่เปิดแบบ 50 กล่อง 100 กล่อง หรือให้คนอื่นเปิดนะฮะพี่แว่นจะเปิดเอง แต่เปิดแค่ 5 กล่อง เพราะว่ากล่องมันแพงมาก มันคือกล่อง Operation Bravo Case ซึ่งเป็นกล่องเก่าแล้วมัน drop AK Fire Serpent AK Fire Serpent เนี่ย ราคามันเดี๋ยวให้ดู นี่ AK Fire Serpent ณตอนนี้ไม่มี Factory New เลยนะ คือถ้าเปิดได้อะอย่างเงี้ย Minimal Wear อยู่ที่ 57,000 ถ้าเป็น Factory New ผมว่ามี 7-8 หมื่น แล้วก็ถ้าเป็น StatTrak Factory New ผมว่าคือ ไง โลภปะ ซึ่ง กล่องราคาประมาณเอ้ยวันนั้นดู 3,000 ตอนนี้ลดราคาแล้วหรือ 2,700 แพงนะตอนนี้เงินในกองกลางผมเนี่ยเหลืออยู่ 37,000 กับมีดคาลัมบิดวานิลาอีกหนึ่งนะฮะ นี่ฮะ Fire Serpent คือถ้าสีแดงมาเนี่ย เป็น Desert Eagle เนี่ย กูตาย <sighs> ผมซื้อ 2773.59 แล้วกัน 2773.59 ผมซื้อ 5 กล่อง โอ้ my god 13,000 ผมเปิดแค่ 5 พอ ผมต้องหักห้ามใจ เพราะว่า โอกาสเจ๊งมันสูงมาก นะฮะ ของเข้าแล้วครับ โอกาสเจ๊งมันสูงมาก 5 กล่อง พวกคุณ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอเช็คราคาปืนนี้ก่อน เผื่อต้องขายนะฮะ เผื่อต้องขายทำทุน 45,000 52,000 โอเค ประมาณ ถ้ารีบๆก็ 40,000 กว่าบาทนะ โอเค 5 กล่อง 5 กล่อง Operation Bravo เปิดดูครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากได้ Fire Serpent ถ้าจะมา ขอมาแบบ StatTrak Factory New ผมจะเปิดแค่ 5 พอ มันเป็นกล่องที่แพง <coughs> กุญแจถูก 87 บาทเท่ากันหมดนะฮะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยดีครับ พอดีปรับเบาะเอนไว้มา AK 47 Fire Serpent กล่องที่1 2,700 บาท ผมตีไป 2,800 บาทแล้วกัน ไปละหนึ่ง ตัว A กล่องที่2ขออย่าผ่านหน้าขอให้มาก็มาเลย ทำไมผมต้องมาทำคอนเทนต์แบบมันเจ๊ง 100% อะไรเงี้ย ไม่ 100% ดิแบบ โอกาสเจ๊งแทบจะ 100% อะ การที่จะเปิดได้ Fire Serpent อะ ผมต้องเอาดวง มาเปิดแบบ ขอละ Oh my god! Desert Eagle ใช่ไหม เมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวผมไปกอเทปดู เหมือนจะเป็น Desert Eagle ยังอย่าถ้าไม่มาก็อย่ามาอย่าผ่าน สองอันสุดท้ายครับถ้าไม่มาก็อย่ามาอย่าผ่าน ถ้าไม่มาก็อย่ามาหรือว่าอย่าผ่าน แล้วใครมากิฟซับตอนนี้เนี่ย นี่ผมอัดคลิปแห้งแล้วเนี่ย Oh my god ทั้งนั้นที่ผมรู้ว่ามันจะเจ๊งอยู่แล้วอะทำไมผมตื่นเต้นวะ กล่องสุดท้าย เป็นคลิปที่สั้นนะฮะ แต่ลุ้น ไปครับ คันหัวคันหัวคันหัว ตังเหลือกี่บาทอ่ะ ตังเหลือกี่บาท เดี๋ยวดูก่อน เอาไปไหนละ stream ผม 24,000 ผมว่าเก็บไว้ก่อน ผมเอาอีกกล่องนึงแล้วกันมา อีกกล่องนึงนะสุดท้ายละ แถม สุดท้ายพอเหลือ 21,000 ละเย็ดเค โอ้โหทำไมผมใช้ตังค์อย่างนี้โอ้ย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  ไอ คาแลมบิดวานิลา ไม่น่ารอดแล้วคาแลมบิดวานิลาไม่น่ารอดแล้วคาแลมบิดวานิลาไม่น่ารอดแล้ว My God พอเลย พอเลย ฝากกด subscribe ช่อง YouTube ด้วยครับ สวัสดีครับ ต้องลงแล้วครับ ไม่งั้นเจ๊งครับ บ๊ายบายครับ